นี้เราก็จะมาเปิดกล่องนี้นะครับ เปิดกล่อง แพ็กเกจกันดีกว่า ว่า แพ็กเกจ ที่มันไม่มีเสื้อลงขายเลยเนี่ยถ้าเราเสี่ยงเปิดเนี่ย เราจะได้ชุดไหมนะครับวันนี้ผมใช้เป็นแพ็กเกจยักษ์เพราะชุดวิศวกรผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้แพ็กเกจหัวกะทิแล้วก็แพ็กเกจออกรบเราเปิดแพ็กเกจออกรบก่อนดีกว่าเนาะ ว่าจะได้อะไรครับ แพ็กเกจออกรบ เมื่อก่อนมันเคยมีปืนนักล่าค่าหัวมาให้นะครับปืนชั้นสองแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็แพ็กเกจออกรบถึงเลเวลเราจะต่ำๆแต่ว่าบอกได้เลยว่า มันจะกลายเป็นผงเพชร เป็นเหมืองเหมืองผงเพชรว่าง่ายๆแต่ว่าได้น้อยหลักร้อยหลักพันก็ส่วนน้อย แต่ถ้าเหมืองเพชรจริงๆเลยนะครับ ก็คือกล่องหัวกะทิ แพ็กเกจละร้อยนะครับอันนั้นอันนั้นก็คือ เป็นเหมืองเหมืองเพชรเลยโดยตรงเพราะว่า มันจะ อ่า คืออะไรล่ะ มันสามารถเปิด แล้วได้ผงเพชรที่สูงมากมันถึงได้ถึง เก้าพัน นะครับ เก้าพัน เพชรเลยนะครับต่อหนึ่งชิ้นนะครับต่อการ์ดหนึ่งใบเลยถ้าเราไปเจออาวุธหรือว่าไปเจออะไรที่ซ้ำที่เป็นชุดที่เป็นอะไรเงี้ยจะจะแพงมากนะครับโอ้โหน็อตตัวนี้ผมหามานานมากระยา นี่ครับน็อตตัวนี้น็อตตัวนี้ทำไมผมถึงหานานมากไปดูกันครับเดี๋ยวกลับไปก่อนค่อยมาเปิดกล่องเดี๋ยว นี่ครับน็อตตัวเนี้ยที่ผมหาไม่ได้ผมสู้เขาไม่ได้กับไอ้น็อตตัวนี้นะครับ ยกเลิกการดูวิดีโอเพราะว่าผมอัปเกรดไม่ได้ผมขาดน็อตสีเทา ทุกอย่างผมก็พอหาได้แล้วโอเค ยึดเค พอจะได้ นี่เป็นปืนสีเหลืองสีทิง เออ ได้ใส่สีสักหน่อยโหอยากกินสลิมมานานแล้วสีเขียวสีดังโดนใจของผมครับ สีประจำตัวเลยสีเขียวครับ magazine ล่ะ magazine เรายังไม่ได้ครับ magazine เราต้องหาอีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราจัดให้เลยครับวันนี้ magazine เรา เดี๋ยวเราไปเช็คสต็อกน็อต ตัวว่าน็อตตัวนี้น็อตเราน็อตทองเรามีหนึ่งตัวครับน็อตเขียวแต่น็อตเทาหาไม่ได้เลยครับชีวิตผม ชีวิตผมขาดน็อตเทา น็อตที่มันกระจอกที่สุดในเกมนี้แหละ แต่ผมบอกเลยเลยสำหรับผม แม่งหาไม่ได้ครับน็อตเทา ปืนพกปืนเพิกอะไรก็ไม่ผมชั้นหกชั้นหกผมไม่ซื้อครับบอกได้เลยครับปืนพกชั้นหกผมไม่ซื้อเข้าบ้านครับ เบื่อมัน เรามาเปิดกล่องแพ็กเกจหัวกะทิดีกว่าเพราะว่าไอ้แพ็กเกจอันเนี้ยปืน ปืนของของนักล่าค่าหัวนะผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะอีกหนึ่งผมใช้ไม่ถนัดผมบอกตรงเลยผมใช้ปืนพวกนี้ไม่ถนัด คือ ไม่รู้สินะ ผมว่าผมฝีมือไม่ถึงอะผมว่าตรงๆนะ ผมก็จะว่าเปิดเพื่อเอาแพ็กเกจตัวนี้เพื่ออะไรก็ เพื่อจะได้ชุดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้เรามาลองกันเลยครับหนึ่งร้อยเหรียญ ชวบ ก็อย่าไปซีเรียสครับเปิดเล่นๆไปเรื่อยๆ ขอการ์ดทองแดงก่อนครับ ได้หน้ากากปีศาจแต่ไม่ใช่หน้ากากที่ผมต้องการครับ เพราะหน้ากากที่ผมต้องการจริงคือ สู้แบบประชิดตัวครับ นะครับได้หมวกสองลูกเลย <laughs> เช้านี้ โอ้โหอันนี้ไปไกลๆเลย ไม่เคยต้องการครับบอกเลยครับ นะพงเพชรสามพันปืน ก็ซื้ออีกอัน ไม่ต้องไปซีเรียสครับก็คือเกมนี้เราก็ต้องเข้าใจครับการเล่น อันนี้ไม่มีการ์ดทองแดงนะครับมีแต่การ์ดขาวขอหน้ากากครับสู้แบบประชิดตัวพงเพชรสามพันได้ปืนกระบอกเดิม การ์ดทองก็จะได้พวกปืนชั้นสูงขึ้นแต่ส่วนใหญ่ผมผมเน้นพวกนี้เพราะผมอยากได้หน้ากากมากกว่า ปืนชั้นห้าแมกกาซีนลูกโม่ครบแล้ว ปืนชั้นเจ็ด ก็ประมาณนี้มันแบบเรา เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายจาก จากการเล่นอันนี้ครับคือ หนึ่งคุณไม่ต้องไปหวังอะไรกับกับการเล่นเกมนี้ครับคือหนึ่งคุณเล่นให้มันสนุก คุณคิดอย่างนะครับว่าคุณเล่นให้สนุกคุณอย่าไปเล่นแล้วคุณซีเรียสถ้าคุณเล่นเกมอะไรก็ช่างครับ ถ้ามาทำให้คุณเครียดแล้วผมแนะนำว่าให้เลิกซะ อย่าเล่นต่อ เล่นเกมที่มันสนุกนะครับก็คือหมายถึงว่าเฮ้ย เล่นแม่งไปมันมันยังไงเราก็เล่นเล่นเล่นไปไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ ก็ เล่นไปตามสภาพ หมวกนี้ทำอะไรครับหมวกนี้บอกว่าการขึ้นสนามแม่เหล็ก ลูกนี้ครับที่ผมต้องการครับถ้าลงขายตลาดมืดบอกเลยครับว่าผมซื้อแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผมอยากได้ หน้ากากเออเมื่อกี้มันมีหน้ากากผีอันหนึ่งว่ะเออนี่อันนี้อันนี้คือทำอะไรอ่ะเกิดใหม่เร็วขึ้นหนึ่งวิแต่ ความเสียหาย เมื่อถูกยิงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ไหวครับเกิดไวตายเร็วโอ้ยจะไปเอาทำไมวะเกิดไวตายเร็วไปเราไปเปลี่ยนเป็นลูกโม่ดีกว่า นี่เป็นลูกโม่เรา ประกอบเลยดีกว่าเนาะ เป็นลูกโม่เราประกอบ อ่า โม่ ประกอบแล้วก็คือ ถามว่าเติมอะ ลูกโม่เปลี่ยนแม็กได้ไหมเนี่ย กูอยากรู้จัง อ่าถ้าพูด ลูกโม่เปลี่ยนแม็กไม่ได้ แล้วเติมไปเพื่อ ผมก็ไม่เข้าใจมันให้ผมเติม เติมไปเพื่ออะไร ไม่รู้ เติมเพื่อให้อัปเกรดได้ เติมวัดเกวัดอาวุธเพื่อ ให้สามารถปลดล็อกอัปเกรดต่างๆได้ เติมเพื่อให้อัปเกรดได้ว่างั้นเถอะ อ๋อ อย่าไปเติมเลย ลูกโม่เปลี่ยนลูกไม่ได้อะยังไม่เติม ก็คือเปิดวันนี้เราได้ลูกโม่แล้วก็ ไปดูปืนดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างแล้ว ก็ เลสสามสี่ก็เลยขายชิ้นเดียวก็รอตลาดมืดก็ได้ก็ ก็นี่ครับ เลสซิ่ง เซเลสเซเลสเก้าที่ผมอยากได้อยู่นะเพราะว่า ไอ ดี อื่นผมได้แล้วสไน E E ยี่สิบสี่ได้แล้วก็ไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วปืนปืนของพวกตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ ปืนชั้นเจ็ดก็สิบสามชิ้นแล้วรอตลาดมืดก็ได้ ซื้อได้ ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ก็นี่ครับอีโบอีโบหกนัดผมขายสองชิ้นลงตลาดมืดเจ็บครับมีขายซื้อแน่ครับบอกเลย นะครับปืนแรกเข้าหัวผมก็ไม่ค่อยสนใจปืนวิศวกรก็คือตัดประเด็นเลยเลยว่าวิศวกรผมอาจจะไม่ซื้อใน ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เพราะมันจะซื้อมาเพื่ออะไรครับ ก็ เดี๋ยว มาตบท้ายด้วยการเล่นเกมสักสักตาดีกว่าไหมครับ เนี่ยจะตัดคลิปก็เอาสักหน่อยดีกว่าเนาะ วันนี้ก็นานๆมาทิ้งก็ ลงคลิปนี้ คุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันครับการเล่นเกม เล่นให้สนุก อย่าเล่นให้ซีเรียสครับ อ้าวเวนวันนี้หาคู่ไม่ได้ไงเนี่ย ไม่มีใครออนเลยเหรอ โอ้ บ้าไปแล้วไม่มีใครออน ทำไมเนี่ย แปลกจัง ได้ไหม โอ้เสร็จจะได้ ก็ลองแบบทีมไซต์ก่อสร้างครับโอ้โห มึงสร้างมาหลายปีนะไซต์เนี่ยมึงไม่เสร็จสักทีผู้รับเหมาเอาตังค์ไปกินหมดแล้วมั้งสงสัย เบิกงบใหม่เลยเบิกงบใหม่เลยสร้างให้เสร็จสักทีฉากจะได้สวยงามขึ้น ตึกนี้เราขึ้นข้างบนได้นะครับผมก็บอกว่าตึกนี้เราขึ้นข้างบนได้ครับตอนที่อยู่ในด่านนะครับ เล่นในด่านขึ้นข้างบนได้ครับ เล่นออนไลน์บอกเสือให้วิ่งอยู่ข้างล่างนี่ทุน บ้าจริงๆ เสียงอะไร มา เสียงการกระตุกปุ๊บ ยิงเลย แรกยิง เกิด เกิดแหลกเกิดมาปั๊บแหลกยิงไม่ได้ ไม่ได้แหลกจริงๆ แล้วมันจากขนาดแข้งระเบิดดูระเบิดตก จริงๆยิงเพื่อนเราโดนนะ เราตกที่ไหลข้างล่าง ไม่ตาย เนี่ย คือแรง ไม่ ฟังเดียว ได้เลย ปัง
Turret in position.
โอเค
Turret good to go.
ฮะ ยิงเลยครับเริ่มยิงเลย
E M P strike good to go. Activating E M P. Recon mobilized. They've mobilized the recon aircraft. Nice work!
คลิปนี้เอาแค่หอมปากหอมคอครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดกล่องให้ดูครับว่าเปิดเสียงแล้วจะได้ชุดเกราะหรือไม่ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา บอกวิธีการใช้ซื้อของผงเพชรนะครับ เห็นมีน้องๆหลายคนก็เข้ามาถามว่า จะใช้ซื้อเอาผงเพชรไปใช้ยังไงครับ ก็โอ้ ในคลิปหน้าเจอกันครับว่า วิธีการใช้ผงเพชรนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ เออแล้วมีน้องอยู่คนหนึ่งเรื่องด่านนะครับก็ โอ้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไปหาวิดีโอที่น้องเขาบอกเขามาโพสต์ลงในเพจแล้วผมหาไม่เจอครับ ก็ลองลองส่งเขามาใหม่ครับ ถ้าไม่งั้นก็ลองลองโพสต์ลงมา ใน เฟซบุ๊ก ผมเลยก็ได้ครับ สวัสดีครับ